น่าเป็นห่วงครับ ถ้าหากคุณเป็น หนึ่งในกลุ่มเสี่ยงหลังจากบุพเพสันนิวาสปิดฉากลงสัปดาห์หน้า ก็จะต้องรีบปรับตัวก่อนนะครับเพราะว่ามีเสียงเตือนจากแพทย์หญิงมธุรดาสุวรรณโพครับ ผู้อำนวยการของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ถ้าหากคนไทยเกิดอาการ คล้ายๆกับติดยาแล้วก็พอต้องให้เลิกนี่ อาจจะเป็นอาการสุ่มเสี่ยง ที่บางคนอาจจะเรียกว่าลงแดงก็ได้นะครับแต่ว่าคุณหมอมธุรดาไม่ได้ใช้คำนี้ครับ บอกว่าถ้าละครเรื่องบุพเพสันนิวาส จบลงแล้วบางคนที่ชื่นชอบละครเรื่องนี้อาจจะมีภาวะเหมือนขาดหายอะไรบางอย่างในชีวิตเหมือนพลัดพรากจากสิ่งที่เราประทับใจถือเป็นเรื่องปกติ ที่เวลาประทับใจอะไรมากมีความรักความผูกพัน ก็อาจจะต้องมีอาการคิดว่าหายอะไรไปบางอย่าง ฉะนั้นต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับถ้าหากคุณ เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยง คุณหมอมธุรดาบอกด้วยครับว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิต ที่ติดละครบุพเพสันนิวาสเนี่ยอาจจะมีอาการมากกว่ากลุ่มอื่น คือมีสองกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังคือ 1 กลุ่มผู้ป่วยโรคซึมเศร้า พอดูละครก็จะมีความสุขแต่พอละครจบก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรหายไป กลุ่ม2คือกลุ่มคนที่ติดโซเชียลมีเดีย เพื่อนที่เป็นคอเดียวกันก็จะหายไป อาจจะอินมากเป็นพิเศษพอละครจบอาจจะเหมือนอะไรบางอย่างในชีวิตหายไป ดังนั้นต้องสร้างความสุขให้กับตัวเอง ด้วยการคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเสริมกำลังใจ อาการหนักนะครับ หมายความว่าคนที่เป็น มีปัญหาสุขภาพจิตอยู่แล้วเนี่ยพอดูละครที่ติดแล้วพอมันจบแล้วนี่จะ มีอาการ รุนแรงขึ้นหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่านี่เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตแต่คนปกตินี่คุณหมอมธุรดาก็บอกว่า ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับเพราะว่าถ้ามันจบแล้วมันเหมือนอะไรที่ขาดหายไปเหมือนสิ่งที่รักพัดพรากจากกัน ละครเรื่องนี้เกิดปรากฏการณ์หลายคนที่วิเคราะห์กันครับว่า เป็นเรื่องของ สร้างความรักชาติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปในช่วง สมเด็จพระนารายณ์ในช่วงนั้นนี่ก็มีการมองว่าเพราะว่าเป็นช่วงที่ประเทศชาติเรา เจริญรุ่งเรือง แต่ว่าถ้าติดตามดูจริงๆก็ ต้องเห็นนะครับว่า เป็นละครที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงแต่ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด ความสนุกอยู่ที่การติดตามเรื่อง ละครทำได้ดี สนุก และขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ บางคนบอกว่าทำให้รักชาติไทยมากขึ้น ตรงนี้น่าถกแถลงครับ ว่าการที่ เราย้อนประวัติศาสตร์และมีละคร ทำให้เราสนใจอดีตมากขึ้น ทำให้เรารักชาติมากขึ้นหรือไม่ คำว่ารักชาติความหมายวันนี้ต่างจาก เพียงแต่สนใจประวัติศาสตร์มากขึ้นหรือไม่ ผมว่าตรงนี้แหละครับที่คนไทยจะต้องหันมานิยาม ว่า ละครเรื่องนี้ทำให้เกิดความรักชาติจริงหรือว่าเป็นกระแส ที่ ทำให้คนไทยสนใจประวัติศาสตร์เท่านั้น ถ้าสนใจประวัติศาสตร์ จะต้องมองปัจจุบันและอนาคตครับ คำว่าความเป็นไทย คงไม่ได้อยู่เพียงแค่เราย้อนดูประวัติศาสตร์ตอนหนึ่งทำเป็นละครและก็สนุกสนาน คำว่า ความเป็นไทยคงต้องหมายถึง อะไรมากไปกว่าเพียงแค่ รำลึกถึงอดีต ความเป็นไทยวันนี้ คงไม่ได้หมายถึงการแต่งตัวอย่างเดียวหรือว่าอาหารไทยบางประเภท ความเป็นไทย คงจะต้องหมายถึง การสร้างประเทศชาติร่วมกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและการมีเป้าหมายของชาติร่วมกัน ความเป็นไทยคงหมายถึงความเป็นอิสระเสรีภาพ และที่สำคัญคือวินัย ความเป็นไทยต้องไม่ใช่ว่า เรามีประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น เคยยิ่งใหญ่ และบอกว่าความรักชาติมาจากการมองย้อนอดีตและก็มีความภูมิใจกับความ เป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ซึ่งก็สำคัญนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการตระหนักว่า ความเป็นไทยที่จะสร้างชาติสร้างความแข็งแกร่ง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย มันจะมาจากไหนครับ คงมากกว่าเรื่องเครื่องแต่งตัว ภาษาที่ใช้ หรือกระแสในโซเชียลมีเดียชั่วครั้งชั่วคราว ความจริงละครบุพเพสันนิวาสนี่ พิสูจน์อีกข้อหนึ่งครับว่า ถ้าไม่มีละครแล้วเราจะพูดถึงความเป็นไทย มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเราจำเป็นต้องอาศัยละครเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะปลุกกระแสของความเป็นไทยหรือเปล่า ชีวิตประจำวันของเราวันนี้ เรามีความเป็นไทยแค่ไหนอย่างไร ความเป็นไทยนี่นิยามกันตรงไหนครับ ตรงที่ เรา ย้อนประวัติศาสตร์ร่วมกัน หรือว่าความเป็นไทยหมายถึงการ ที่จะต้องมองอะไรรอบด้าน ฟังความเห็นที่แตกต่าง พร้อมที่จะเสียสละ ต่อสู้เรื่องไม่ถูกต้องร่วมกัน มีจิตอาสาที่จะทำให้ความเป็นไทยมีคุณภาพ และที่สำคัญคือทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบันด้วยครับ เพราะว่าถ้าหากเราบอกว่า ละครเรื่องนี้ทำให้เรารักชาติมากขึ้นเนี่ยก็แปลว่า เราเอามาตรฐานในอดีตมาวัดเท่านั้น จากนั้นถึงวันนี้เนี่ยความเป็นไทยมันเปลี่ยนไปอย่างไรและจากนี้ต่อไปเด็กไทยที่จะ โตขึ้นมาเนี่ย นอกจากดูละครเรื่องนี้แล้วเขาควรจะดูอะไรอีกครับควรจะอ่านหนังสืออะไรครับ ควรจะอ่านหนังสือที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวคนไทยเราหรือไม่ ควรจะมานั่งถกแถลงว่าจุดอ่อนของไทยเราคืออะไร และเราต้องแก้อะไรตรงไหน ความรักชาติคงมาจากการเอากระจกส่องตัวเราเองส่วนที่ดี เราก็ต้องพัฒนาต่อไปรักษาเอาไว้ แต่ส่วนที่เราแย่ส่วนที่มันเป็นประเด็นปัญหาคอร์รัปชันความเหลื่อมล้ำที่มันอาจจะสะท้อนในละครเรื่องนี้ด้วยเนี่ย เราจะแก้ไขอย่างไรให้ความเป็นไทยมันเปลี่ยนปรับด้วย เพราะความเป็นไทยไม่ได้อยู่นิ่งครับ ความรักชาติก็ไม่ได้อยู่นิ่งครับ ความเป็นไทยอยู่ที่การที่เราจะสามารถ ทำให้คุณภาพและค่านิยมของความเป็นไทยนั้นอยู่ในระดับทั้ง ในประเทศ ทั้งระดับชนบทระดับชาติและระดับสากลด้วย ผมเชื่อว่าละครเรื่องนี้ช่วยกระตุ้น ให้เกิดการมองรอบด้าน คนที่ชอบมากๆ ชอบอะไรนี่เราต้องมาวิเคราะห์ด้วยถามตัวเองว่าที่ชอบละครเรื่องนี้มากๆเพราะมันเป็นความบันเทิง หรือมันมากระตุ้นให้ต่อม ความเป็นไทย การแต่งตัววัฒนธรรมสูงขึ้น ละครเรื่องนี้ทำไมคนถึงติดกันเยอะ เพราะมันสนุก หรือเพราะว่ามันไปทำให้เราต้องคิดอะไรมากไปกว่าในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่า แล้วถ้ามันเป็นเพียงแตะผิวเผินสนุก ภาษาที่ใช้การแต่งตัว พอจบลงไปแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การยกระดับหรือทำให้เกิดอาการของการที่คนไทยจะต้องมานั่งตั้งประเด็นถามตัวเราเองว่า ความเป็นไทยอยู่ที่ไหน ความเป็นไทยกับคำว่าไทยนิยมที่บัดนี้กลายเป็น สโลแกนเป็นแนวทางของรัฐบาลนี่มันเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร แล้วความไม่เป็นไทยมันคืออะไร ความเป็นไทยครึ่ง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 กลางๆเนี่ยมันคืออะไร การทำอะไรได้ตามใจคือไทยแท้มันยังจริงอยู่หรือเปล่า เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนี่มันเป็นไทยหรือเปล่า แล้วถ้าเราสอนให้ เด็กของเราเคารพนอบนอบผู้ใหญ่ แล้วถ้าวันนี้คนไทยลุกขึ้นมาบอกว่าถ้าคนไทยนั้นโกงคอร์รัปชันเราไม่ไหวเนี่ยผิดความเป็นไทยหรือเปล่า ความเป็นไทยเราจะกล้าพูดความจริงกันมากน้อยแค่ไหน ผมว่าน่าสนใจนะครับ ฉะนั้นต้องขอบคุณละครเรื่องนี้ ที่ทำให้เกิดประเด็นที่เราควรจะต้องซักถามตัวเองมากไปกว่าเพียงแค่ ดูละครเสร็จพอละครหายเกิด คุณหมอทางด้านจิตวิทยาเริ่มเป็นห่วงแล้วครับว่า เราจะ รู้สึกอะไรขาดหายไป อาการ ที่ต้องการหาอะไรมาทดแทน สิ่งที่จะมาทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปคืออะไรครับ สมมุติว่าละครนี้จบแล้วเรารู้สึกขาดหายเนี่ยเราต้องการอะไรมาเราต้องการละครเรื่องทำนองนี้ยืดต่อไปต้องการละคร ชุดใหม่ ที่มีพล็อตเรื่องคล้ายๆอย่างนี้ หรือว่าเราโตพอที่เราจะบอกว่านั่นก็เป็นเพียงละคร ประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่ง ประวัติศาสตร์ไทยมีอีกมากมายหลายเรื่องที่เรายังไม่ได้สนใจเพียงพอ น่าจะทำให้เราขวนขวายหา ข้อเท็จจริงประวัติศาสตร์ของไทยอย่างจริงจังโดยไม่นึกว่า ละครจบเราขาดหายควรจะตรงกันข้ามครับละครจบยิ่งทำให้เราต้องการแสวงหาความรู้ วิเคราะห์วิจารณ์ลึกซึ้งมากขึ้นวิจารณ์ทั้งตัวละครเรื่องนี้ ชื่นชมบางตอนของละครเรื่องนี้และก็กล้าที่จะบอกว่า ตรงนั้นตรงนี้ยังไม่ดีพอ ประวัติศาสตร์ของไทยบางช่วงบางตอน เราตรวจสอบได้ไหมว่ามันจริงหรือไม่จริง เรากล้าพอไหมครับที่จะมาบอกว่า ประวัติศาสตร์เขียนโดยใคร สะท้อนอะไร ชนชั้นสังคมอย่างไร ผมว่านี่แหละ ถ้าหาก บุพเพสันนิวาส จะเป็นบทเรียนอะไรสำหรับคนไทยก็คือว่า ถ้าติดแล้ว ติดเพราะอะไรแล้วถ้ามันจบลง คุณมีอาการกระวนกระวายต้องถามตัวเองว่ามันเป็นเพราะอะไร นี่คือบทเรียน ที่เราจะต้องส่องกระจกถามตัวเองจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ